สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะยีนลีวายเชียงรายมาอีกแล้วนะคะวันนี้ขอนำเสนอยีนงานพรีเมียมนะคะแล้วก็งานหายากนะคะเป็นงานชุดนี้จะเป็นงานซิปนะขอนำเสนอเลยพี่ๆที่หางานหายากอยู่นะคะแนะนำชุดนี้เลยราคาจับต้องได้นะมาเริ่มกันเลยค่ะตัวนี้ตัวแรกค่ะป้ายหนังนะคะเป็นล็อต511นะคะรหัสกางเกง12292เอว38นะคะยาวทั้งตัว 36.5 ขา 7.6 ตัวนี้เป็นของไชน่าค่ะ 2,350 นะคะมาดูด้านหน้ากันเนาะด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยด้านหลังนะคะงานพรีเมียมค่ะตัวนี้ BE ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนสูงไม่เกิน168นะคะมาดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปนะคะตัวนี้เป็นงานสีดำป้ายหนังนะคะรุ่นรีวายล็อต512นะคะปากเกนหนังสีดำป้าย BE ชัดเจนนะคะรหัส12547ค่ะเอวอยู่ที่31ยาวทั้งตัวอยู่ที่37นะคะของปากีสถานค่ะปลายขาอยู่ที่6นะคะตัวนี้อยู่ที่ 2,250 นะคะมาดูด้านหน้ากันนะคะด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยขาเล็กนะพี่นะคนสำหรับชอบขาเล็กงาน BE ค่ะดูด้านหลังกันนะคะตัวนี้ดำสนิททั้งตัวค่ะสำหรับคนชอบงานดำขาเล็กนะแนะนำตัวนี้เลยมาดูงานต่อไปกันเลยนะคะตัวนี้ค่ะเป็นรุ่นรถ510นะคะป้ายปะเกนหนังนะคะปะเกน BE นะป้ายแถบ BE นะคะรหัส12354ค่ะเอวอยู่ที่ 29.5 นะคะยาวทั้งตัว 45.5 ปลายขา 6 นะตัวนี้จะมีตำหนิคราบนะคะดูด้านนี้นะถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะคะตัวนี้เป็นงานฟอกโรงงานนะพี่นะด้านหน้าค่ะจะเป็นสภาพอย่างนี้เลยเหมาะสำหรับคนชอบขาเล็กนะคะงานพรีเมียมมาดูด้านหลังค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,850 บาทค่ะใครที่สนใจงานฟอกนะคะอย่าพลาดตัวนี้นะคะตัวต่อไปงานเข้มค่ะเป็นงานรีวายรุ่นล็อต511นะคะป้ายหนังนะคะตัวนี้รหัส12285แถบ BE นะคะแถบ BE ชัดเจนตัวนี้เอว30ยาวทั้งตัว42ขา7ตัวนี้เป็นของโปแลนด์นะคะด้านหน้ากันด้านหน้านะคะตรงหัวเขาจะมีสกิปเซอร์ด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นรอยด่างนะคะตัวนี้เป็นกระบอกเล็กนะดูด้านหลังค่ะด้านหลังสำหรับคนชอบขาเล็กนะแนะนำเลยตัวนี้นะคะอยู่ที่ 2,250 นะตัวต่อไปตัวนี้เป็น เป็น signature ของทางร้านเลยนะ เป็นรุ่นล็อต511 ค่ะปากเกนหนังนะดูลักษณะกลับมากรหัสกางเกง 12519 เอว34 ยาวทั้งตัว 38 นะคะ ปลายขา 6.8 ดูงานเฟดนะคะ มาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าค่ะจะเป็นลักษณะนี้นะ ตรงนี้แต่งเสือนะตัวนี้เป็นรอยเปื้อนนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งตัวนี้เป็นงานริมแดงนะคะพี่ริมแดงสุดเลยท่านใดที่ตามหาริมแดงอยู่นะคะ แนะนำตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 4,250 นะคะสำหรับงานพรีเมียมงานซิปชุดนี้นะคะ ใครพลาดแล้วพลาดเลย ท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหรือไลน์มาสอบถามน้องแอดมินได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะชมคลิปต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ